มาฟังเคล็ดลับดีๆที่ทำให้บอนกระดาษด่างขาวมีหน่อแล้วไข่เยอะๆกันนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่จรัสสุดา channel นะคะ วันนี้ก็จะพามาชมบอนกระดาษด่างขาวอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เคล็ดลับดีๆจากเจ้าของสวนกันค่ะ ว่าทำยังไงให้บอนกระดาษด่างขาว แตกหน่อไว แตกหน่อเยอะแล้วก็มีไข่เยอะๆนะคะ ซึ่งต้นบอนกระดาษต้นนี้ก็เป็นต้นเดียวกันกับที่จรัสได้ทำคลิปในการแยกหน่อเก็บไข่ไปก่อนหน้านี้นะคะ ดูนะคะความสวยงามของเขาต้นใหญ่มากเลยค่ะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้เทคนิคดีๆจากเจ้าของสวนกันนะคะ ว่าทำยังไงให้แตกหน่อแล้วก็มีไข่เยอะๆนะคะ
อุ้ยใบสวยมาก ทำไมถึงได้ตัดใบออกอะคะ
อ่า ตัดใบกระตุ้นหน่อ
อ๋อ ตัดใบเพื่อกระตุ้นหน่อเพราะว่าได้ข่าวว่าอะไรนะคะ
ต้นหน่อ
ใบสวยอย่างเดียวเลยค่ะ ดูนะคะทุกคน
ไม่ให้หน่อเลย
แล้วก็ไม่ให้หน่อเลย ไม่ไม่ออกไข่ใช่ไหมคะ
จะให้น้อยค่ะออก
ให้น้อย ก็เลยต้องตัดใบเป็นเทคนิคใช่ไหมคะ
ก็เลยต้องตัด
เป็นเทคนิคที่จะกระตุ้นให้ออกไข่เยอะ ให้หน่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ หน่อใช่ไหม
จ้ะทั้งหน่อทั้งไข่
เพื่อที่ ให้ทั้งหน่อทั้งไข่ออกเยอะก็คือเราต้องตัดใบออกบ้างไม่ต้องเสียดายนะคะ ทุกคน เดี๋ยวสงสัยจะจะได้ขอใบไปเป็นที่ระทึกหนึ่งใบซะแล้วล่ะ ไม่ไม่มีไม่มีงบประมาณในการซื้อต้นหรือซื้อไข่นะคะ ก็คงจะได้ เอ่อไปแค่ หน่อนะคะ เอ้ยไม่ใช่สิได้ใบ รู้สึกเหมือนจะเมาแล้ววันนี้ <laughs> เมาน้ำลายทำงานเยอะไปนิดนึง นี่สวยมากเลยนะคะทุกคน สนใจก็ทัก เฟซบุ๊ก เหมียวเมียวดีได้เลยนะคะ รู้สึกว่าหลังจากที่เราลงคลิปที่แล้ว ส่วนนี้จะขายไข่ขายดิบขายดีนะคะ แต่ว่าดูสิคะต้นเขาเริ่มหวงไข่ค่ะ เนื่องจากมีแต่คนชมความงามของนางนางเลยไม่ยอมออกไข่นะคะ เจ้าของสวนก็เลยตัดใบซะเลย เพื่อเป็นเทคเป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะคะ ในการที่จะกระตุ้นให้ออกหน่อหรือออกไข่นะคะ
ไม่ต้องเสียดาย
ไม่ต้องเสียดายนะคะ เจ้าของสวนบอกมา
เลย
สวยมากค่ะ
ถ้าจะปลูกประดับใบก็ก็ไม่เอาหน่อ
ค่ะ แต่อันนี้เรา
ค่ะถ้าจะเอาหน่อก็ต้องตัดใบ
เราจะต้องเอาหน่อเอาไข่เพื่อที่จะ
ค่ะ
ขยายขยายพันธุ์แล้วก็สร้างรายได้ให้กับเจ้าของสวนด้วยนะคะ ทุกคน ส่วนจรัสนี้ก็ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียนะคะ ได้แต่มาชมความงามอย่างเดียว
นี่ก็เป็นหน่อและไข่อีกรุ่นหนึ่งที่เกิดหลังจากที่จรัสได้ทำคลิปคราวที่แล้วไปนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาเก็บหน่อและไข่บางส่วนเพื่อที่จะทำการเพาะนะคะ ส่วนไข่ที่ยังอ่อนอยู่ก็ยังไม่เก็บนะคะ เพื่อไว้ให้เขาโตกว่านี้ก่อนแล้วค่อยเก็บ นี่ก็จะเป็นต้นอ่อนที่ สวนได้เพาะเอาไว้นะคะ เป็นต้นอ่อนที่เกิดจากการเพาะไข่นะคะ เดี๋ยวคลิปถัดไปจรัสจะมาแนะนำวิธีการสังเกตไข่ค่ะว่าไข่อ่อนไข่แก่ของบอนกระดาษด่างเป็นยังไงนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามไว้แล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ